ข่าวของหนุ่มคนนี้เรียกว่าทั้งเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็มากความสามารถนะครับตอนนี้ก็ lucky in game แล้วก็ lucky in love นะครับสำหรับหนุ่มมิวศุภศิษฏ์นะครับเพราะว่าความรักกับหนุ่มตุลภากรบอกเลยว่าหวานฉ่ำกันสุดๆนับ ถ้ามีเวลาว่างนะคู่นี้ก็จะมีทริปหวานๆนะครับให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่ตลอดนะ แต่ว่าช่วงนี้นะครับหนุ่มมิวนะครับก็ทำงานหนักนะครับแล้วก็ใช้สายตาหนักจนเกินไปเพราะจู่ๆนะครับหนุ่มมิวเขามีอาการตาดับนะครับแล้วก็เกรงว่ากลัวตาบอดต้องไปพบแพทย์นะครับเพื่อตรวจเช็คอาการรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับหนุ่มมิวนะครับตอนนี้บอกเลยว่าแค่เดือนเดียวนะเขาก็บินเยอะมากคุณผู้ชม
อืม
ล่าสุดนะครับก็ไปทำงานทั้งประเทศจีนนะครับญี่ปุ่น และเพิ่งกลับมานะครับจากการไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์สั้นของแบรนด์มองบลังนะครับที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของหนุ่มมิวแบบเต็มๆกันเลยครับ
ไปมิลานมาครับผมก็ช่วงกำลังเข้าฤดูร้อนเลย อากาศก็ใกล้เคียงเมืองไทยมากๆ ร้อนร้อนฉ่ำเลย ก็คือแต่ละคนจั๊กแร้เปียกกันทั่วนะ <laughs> เป็นคล้ายๆตัวเปิดครับผมของมิลานแฟชั่นวีคครับ ของมงบลองรอบนี้ก็จะจัดเป็น Presentation รวมทั้งมีเป็น First เขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีแฟชั่นโชว์ด้วยของมงบลอง ก่อนหน้าที่จะไปมิลานวันเดียวครับ เพิ่งกลับมาจากจีนก็ไป fansign ที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้มาครับสองเมืองเลย แล้วก็กลับมากลางคืน แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปมิลานต่อเลยครับ fansign สนุกมาก แฟนๆจีนก็คือให้การต้อนรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็หวังว่าจะได้กลับไปอีกเร็วๆนี้ครับ ก่อนหน้า fansign จีนก็ไปWorld Expo ที่โอซาก้ามาด้วยครับ ก็ไปเยี่ยมชม pavilion ไทยมา เดือนนี้ก็ไปมา3 Lucky to Have You ก็คือเป็นเพลงที่ถูกเคยใช้ในงานโชว์มาแล้วประมาณ 5 ปีที่แล้ว แต่เป็นภาษาไทย ทีนี้เรามา rearrange ใหม่มา master ใหม่เพื่อได้เป็นเวอร์ชันอังกฤษ เป็นอีกหนึ่งอันที่เกิดการ discuss ขึ้นเมื่อคืน เพลงนี้แต่งให้ใครอะ เพลงนี้แต่งให้ใคร แต่งให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเพลงรักไง เราก็อยากให้แต่งให้เขาพี่ก็เลยบอกว่าก็แต่งให้ทั้งแฟนคลับและแฟนคลับแหละครับ <laughs> เหมือนเช็คงานในมือถือเนี่ยแหละครับผมเช็คคลิปน่าจะเป็นคลิปของช่อง Sunny Side Up ที่ไปเที่ยวที่โอซาก้ามา ก็นั่งเช็คเช็คอยู่เปิดไปประมาณ 2-3 วิ ตาดับไปข้างหนึ่งคือแบบแค่คลิปธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ อยู่ก็บึ๊บแล้วก็แบบตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอ่ะ แล้วตอน5 ทุ่มคือหมอเฉพาะทางก็กลับบ้านไปแล้ว จะไปยังไงดีอะไรเงี้ย ตอนก็ตกใจมากก็พยายามแบบก็ตั้งสตินิดนึงหลับตาประมาณแบบ 15 นาทีก็แล้วยังไม่หายสักทีครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นเรื่อยๆ ชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีฝ้าดำๆอยู่ ก็เลยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้งั้นนอนก่อนแล้วกัน แล้วตอนเช้าก็รีบไปหาหมอเลยไม่คือไม่มีอะไรเลยครับ อยู่ๆมันก็บึ้บไปเอง เหมือนใน MV เนี่ยถ้ามานั่งย้อนดูอะ MV มันจะมีหนึ่งซีนที่ใช้โปรเจคเตอร์ในการยิงเข้ามาเป็น silhouette แล้วมันอาจจะแบบยิงเข้าตาเรานานมากๆเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็คุณหมอก็ test หลาย ๆ แบบเลยครับ ก็ไปดูว่า กระจกตาอะไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายคุณหมอเขาก็เจอว่าไอ้ตัวรูรับแสงของเราอักเสบตาจะบอดไหมเนี่ยจริงๆมันไปถึงขั้นนั้นเลยนะเพราะตกใจจริงมันมืดไปเลยอ่ะก็คุณแฟนอาบน้ำอยู่ตอนนั้น นี่ก็เลย search ChatGPT เศร้ากว่าเดิมอีก ระวังมีปัญหาตาบอด คือความจริงเขาก็อยากจะพาไปหาหมอแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็หมอเฉพาะทางไม่อยู่แล้วอะก็เลยรอตอนเช้าตื่นมาก็รีบไปเลยครับใช่ก็ตอนนี้ก็อาจจะขอความรบกวนแบบถ้าสมมติว่าถ้ามันมีแสงมากๆจริงๆอะผมอาจจะต้องใส่แว่นกรองแสงไปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแสงไฟส่องอะไรมากก็จะถอดแว่นได้คือถ้าต้องแฟลชจริงๆผมต้องเบี่ยงสายตาไปทางอื่นที่ไม่โดนแฟลชอะไรคือปัจจุบันแค่ผมถอดแว่นแล้วก็เล่นมือถือก็คือเวียนหัวแล้วฝ้าดำๆขึ้นแล้วอะก็เลยแบบเลยต้องใส่ไว้ฝากถึงทุกคนเลยเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทุกๆคนก็คือคิดว่าก็น่าจะใช้สายตาเยอะในการจ้องมือถือหรือว่าแสงจากมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยครับ
มิวนะครับอัปเดตอาการนะครับปัญหาตาดับนะครับก็ยอมรับว่าตอนนั้นก็คือรู้สึกว่ามีอะไรขึ้นที่ตาครับเป็นแบบว่าฝ้านะครับดำๆคุณผู้ชมแล้วก็เขาก็พักก่อนนะครับ1คืนแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปหาหมอนะครับหมอก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวกับรูรับแสงอักเสบคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบว่าการแบบว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องมีการใส่แว่นนะครับกรองแสงนะครับแล้วก็ไม่ให้แบบว่าแฟลชนะครับกระทบตานะครับแล้วก็บางทีการเล่นโทรศัพท์การดูอะไรที่แบบว่าแสงเยอะๆนะครับต้องใส่แว่นนะสมัยนี้นะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่จริงก็คือสายตาคือจำเป็นนะคุณผู้ชมก็หนุ่มมิวก็ยอมรับว่ามีกระทบงานอยู่บ้างนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดถึงนะครับการที่บินนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปจีนนะครับญี่ปุ่นนะครับก็ไปแฟนไซน์มาคุณผู้ชมให้การตอบรับดีมากนะครับหลังจากนั้นก็มาทำงานนะครับที่มองบังนะครับประเทศอิตาลีนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าหนุ่มคนนี้เขาบินเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงงานเพลงนะครับยังไงก็รอติดตามรอฟังแบบเต็มๆกันได้นะครับเขาก็แซวว่าแต่งให้ใครหรือเปล่าหนุ่มบอกว่าแต่งให้แฟนคลับหรือไม่แฟนครับ
อืม อืม แฟนคลับและแฟนครับเออ
ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับหนุ่มคนนี้ก็คืองานเยอะนะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับและที่สำคัญธุรกิจส่วนตัวด้วยนะ
อื มอืม
Lucky in Game จริงๆนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้หายป่วยไวๆนะ